ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเชิงชุม จังหวัดสกลนคร วิสัยทัศน์ เด็กมีความพร้อม ครูมีคุณธรรม ชุมชนเกื้อหนุน ทุกคนภาคภูมิใจ อัตลักษณ์ พัฒนาการดี มีวินัย ใส่ใจสุขภาพ เอกลักษณ์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กส่งเสริมคุณธรรม คำขวัญ ยิ้มง่าย ไหว้สวย ประวัติความเป็นมาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเชิงชุม ก่อตั้งเมื่อปี 54 ในสมัยนายกสมบัติ พิชัย และสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2555 เป้าหมายมีอยู่ 9 ข้อ 1. เด็กทุกคนมีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัย 2. เด็กทุกคนมีคุณธรรม จริยธรรม มีมารยาทที่ดีงาม 3. เด็กทุกคนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น เหมาะสมตามวัย 4. เด็กทุกคนมีความรักในสิ่งแวดล้อม รักธรรมชาติ รักสาธารณสมบัติของส่วนรวม 5. เด็กทุกคนเรียนรู้อย่างมีความสุขในกิจกรรมต่างๆ ที่ครูจัดขึ้น 6. เด็กทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ร่าเริงแจ่มใส มีสุขนิสัยที่ดี 7. บุคลากรทุกคนมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ 8. มีสื่ออุปกรณ์ที่หลากหลายทันสมัย เพียงพอและเหมาะสมกับการเรียนรู้ 9. สภาพแวดล้อมทั้งในและนอกห้องเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ โครงสร้างศูนย์มีนายกชัยพิชิต นาโควงศ์ เป็นประธานศูนย์ บริเวณรอบๆ ศูนย์ บริเวณภายในห้องเรียน เด็กทั้งหมดที่ศูนย์มีอยู่ 32 คน ห้องอนุบาล 1 มีจำนวนสมาชิก 19 คน ชาย 6 คน หญิง 13 คน มีคุณครูประภัสสรเป็นครูประจำชั้น
เก่งมาก หมุนไหล่พร้อมกัน 10 ครั้ง ปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ห้องเตรียมอนุบาล มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 13 คน ชาย 5 คน หญิง 8 คน มีคุณครูนฤมล พรหมหาคุณ เป็นครูประจำชั้น
งามลือเลื่องหนองหาน
กิจวัตรประจำวันในแต่ละวัน ทำกิจกรรมหน้าเสาธง ตรวจสุขภาพเด็กๆ ตรวจสุขภาพเสร็จเด็กๆเข้าห้องน้ำเพื่อเตรียมทำกิจกรรมต่อไป กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ล้างมือก่อนรับประทานอาหารว่าง อาหารว่างเด็กๆ ทุกวันจะเป็นผลไม้ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี เข้าแถวรอหยิบที่นอนของตัวเอง เข้าแถวออกไปล้างมือก่อนรับประทานอาหาร หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ เด็กๆก็มาแปรงฟันหลังรับประทานอาหาร แปรงฟันเสร็จเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องเรียน เตรียมตัวสวดมนต์ก่อนนอน เด็กๆนอนหลับพักผ่อน หลังจากตื่นนอนเด็กเก็บที่นอนเองมาล้างหน้า และก็มารอดื่มนม กิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมกลางแจ้ง หลังจากนั้นเด็กๆเตรียมตัวกลับบ้าน เด็กที่ทำการวิเคราะห์มีทั้งหมด 13 คน 1. เด็กหญิงชุดามาศ ทัดจันดา ชื่อเล่นน้องใบเฟิร์น 2. เด็กหญิงทิพวรรณ ทัดจันดา ชื่อเล่นน้องอุ๋ย 3. เด็กชายธรุตวัน รัตนอาสา ชื่อเล่นน้องเปา เด็กชายกรวัฒน์ มานะเสน ชื่อเล่นน้องออดี้ เด็กหญิงชนกนันท์ ทัดจันดา ชื่อเล่นน้องมะปราง เด็กชายวริศ นารินรักษ์ ชื่อเล่นน้องอังเปา เด็กชายปวริศ ทัดจันดา ชื่อเล่นน้องสตางค์ เด็กหญิงนิชานันท์ ศรีสุพัฒน์ ชื่อเล่นน้องป๋อมแป๋ม เด็กชายพีรวิทย์ แพงคำฮัก ชื่อเล่นน้องพีพี เด็กหญิงณัฐฐา ทัดจันดา ชื่อเล่นน้องแพนเค้ก เด็กหญิงชุติการ ทัดจันดา ชื่อเล่นน้องก้อนทอง เด็กหญิงสรินทิพย์ บัวดก ชื่อเล่นน้องวุ้นเส้น เด็กทั้ง 12 คนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาที่คล้ายๆกัน แต่มีอยู่หนึ่งคน คือเด็กหญิงอารยา ทัดจันดา ชื่อเล่นชื่อน้องเปีย น้องจะมีพัฒนาการที่ไม่เหมือนเพื่อน จะมีพฤติกรรมที่ชอบเอียงคอไปมา ไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนๆ